สวัสดีครับวิทูลบก.กินแซ่บครับเชฟบ้านครับ ตอนนี้จะผัดกะเพรานะผัดกะเพรา พริกแห้งแต่งวดนี้ผสมพริกขี้หนูหน่อยนะครับหนูสดหน่อยนึงฮะ นะนี่ครับ ผัดกะเพราพริกแห้งตำเองนะครับตำเองนะฮะ ใส่เลย คั่วไม่คั่วนานเกินไปเพราะมีพริกแห้งอยู่กระเทียมอยู่เดี๋ยวมันจะไหม้นะฮะเราเหมือนเดิมครับเราจะผัดพริกแห้งเป็นหลักนะฮะ เราจะคั่วให้พริกหอมก่อนนะฮะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับสูตรเดิมครับคั่วให้พริกหอม บางคนเขาใส่หมูกระยีผมไม่เอาผมคั่วให้หอมก่อน นะฮะ คั่วให้หอม มันหอม เราก็จะใส่เลยนะได้เลยครับ หมูสับนะฮะ นั่นก่อนนะครับ เยอะซื้อมาเยอะวันนี้ซื้อมาเยอะ ทำแต่สองมื้อนะฮะ นี่ก็ไปยี ตามนะครับ กับจะเผ็ดนะครับตรงนี้ ใส่น้ำล้างครกนะครับ ซอสหอยนางรม ใส่ไป สูตรเดิมนะครับ ที่ใส่ปลาเขียวเลยนะฮะอันนี้ก็ ซีอิ๊วดำแต่งสี ไม่มากนะแต่งสีอันนะครับ ซีอิ๊วขาว เอ้ย ซีอิ๊วหวานนี่ครับซีอิ๊วหวานนะฮะ ใส่ไป แล้วก็ น้ำตาลฮะใส่ไป ผงชูใส่เลยครับ ใส่ไป ใส่แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองชิมว่าความเค็มอะไรมันก่อนก็ใส่น้ำปลาไทยหลังนะฮะ ขอยีหน่อยก่อนนะครับ ต้องยีไปก่อนเรื่อยๆผัดกะเพรา นะฮะแต่นี่จะใส่ผักนะ วันนี้ผมก็จะใส่ถั่วหน่อยฮะ ผมก็จะใส่ถั่วนะครับ วันนี้ก็จะใส่ถั่วไปหน่อยนี่ถั่ว ฝักยาวนะ ผมหั่นเฉียงแล้วครับ ใส่ถั่วด้วยนี่จะมีผักด้วยนะฮะ ผมจะใส่เป็นแห้ง โอ้น้ำฉุน พ่อกระทะดีว่าเหนือเชฟเลยเชฟเป็นบ้าโอ้โหทำเป็นเชฟเก่งที่แท้ไม่รู้เลยเรื่องเชฟ ขอน้ำไปอีกหน่อยเพราะถั่วยังไม่นั่น ไป ลองชิมดิลองชิมได้ไหม ลองผัดน้ำปลา ครับผมจะใส่งี้ใส่ข้าง เพราะว่าผมจะไม่ใส่รสดีรสดีพอคั่วนานจะเค็ม ใส่น้ำปลาแทน โอเคเป๊ะเลย ผมว่าจะใส่กะเพราเลยนะครับผมจะยีเหมือนเดิมครับ ยีมันได้หอม นะ วันนี้เป็นกะเพราบ้านนะฮะกะเพราไม่ใช่กะเพรา นั่นกะเพราแดงฮะ ผสมกันไป กะเพรายังทำให้หอม ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ปิดแก๊สครับ ตักใส่จานนะ มันไม่เปียกจัดจะแห้งๆน้ำนิดๆนะมันจะไม่แฉะไม่อะไรนะชอบใครชอบไหนก็ทำอย่างนั้นนะ ตามชอบตัวเอง นี่นะครับ กระเพรา หมูสับ นะเชฟบ้านๆนะครับกดติดตามด้วยนะครับและก็แชร์ด้วยนะครับ